พอได้แล้วเราก็กระโดดนะครับ ไอ้ตรงนู้นน่ะมันจะไม่ได้ ต้องถอยด้วย ก็ย่อไป เห็นไหมครับ อ่ะเห็นไหมนี่คือคนเข่า เข่าเสื่อมนะ ยกเข่าเข้ามาหาอก อ่ายกเข่าสูงเข้ามาหาอก เออดีขึ้น แขนจะลกแขนจะตก แขนจะตก อ่าดี อ่ากลับไปไม่ต้องเฉียง ดีนะครับ อ่ายกขึ้นไปนั่นแหละ เอามองข้างหน้าไว้
ยังไม่สองทุ่มเลยรีบมาไหมอ่ะ
ไปมองข้างหน้าไว้ไป
สองทุ่ม
อ่า
โอ้ รีบมาทำไมได้เวลาเลย วิ่งออกกำลังกายไง ไอ้บนนี้ก็มีกำหนดเฟสที่ไม่เอาเหรอ
ยังกระโดดแปะเข่าเฉียงหน่อยนึง